สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนาจะมาเจียวไข่ให้เพื่อนๆกินนะคะ ไข่เจียว ไข่เจียวแหนมนะคะ ใส่พริกป่นนะคะ สูตรน้องนาเองนะคะ นะคะ ไข่เจียวแหนมใส่พริกไทยพริกป่นนะคะ อาหารง่ายๆนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไข่เจียวแหนมนะคะ ฝนยังไม่หยุดตกเลยนะคะเพื่อนๆ ฝนยังตกอยู่เลย ฝนตกแรงมาก ตกตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะทุ่มกว่าแล้วยังไม่หยุดเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไข่เจียวแหนมนะคะ สูตรน้องนาเองนะ หอมมากเลยนะคะ แล้วกินกับพริกป่นนะคะ พริกป่นน้ำปลา หอมหอมค่ะ กินกับข้าวร้อนๆนะคะ อร่อย แซ่บๆค่ะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้หอมมากเลยเพื่อนๆ น้องนาอยากให้เพื่อนๆได้กินจัง สีเหลืองสวยไหมคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ ไข่เจียวแหนม ฝีมือน้องนานะคะ สูตรของน้องนาเอง สุกแล้วนะคะ ไข่เจียวแหนมสูตรน้องนานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนาด้วยนะคะ น้องนาไปก่อนนะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ บ๊ายบาย